คุณสุภชัยครับไปดูกรณีของเครดิตสวิสนะครับที่ล่าสุดออกมาระบุถึงมุมมองเกี่ยวกับกรณีที่พรรคการเมืองนั้นมีการปราศัย
ครับ อือหือ
หาเสียงเกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาค่าไฟแพง
ครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะฮะที่มีการพูดคุยกันเนี่ย นั่นคือการแก้ไขข้อตกลงสัญญาการซื้อขายไฟฟ้าหรือว่า PPA
อือหือ
กับผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่
อือหือ
ซึ่งในประเด็นนี้ทางเครดิตสวิสก็ระบุชัดเจนนะครับมองว่าเป็นไปไม่ได้
อือหือ
โดยมีการอ้างอิงถึงข้อมูลย้อนหลังนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการประกาศว่าจะมีการปรับเงื่อนไข PPA
ครับ
กันมาหลายครั้งด้วยกันแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่เคยเกิดขึ้นได้จริง
อืม
ทั้งนี้เองเครดิตสวิสมองว่า PPA นั้นเนี่ยนะฮะเป็นพันธสัญญานะครับ ที่ทางรัฐบาลนั้นมีกับทางภาคเอกชน ที่ชนะประมูลจากการแข่งขัน ในลักษณะของการจ้างให้เอกชนเนี่ยผลิตไฟให้นะฮะ
อ่าใช่
นั้นด้วยเงื่อนไขสัญญาตรงนี้เนี่ยทั้งสองปาร์ตี้ทั้งรัฐและเอกชนนะฮะก็มีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามอย่างสอดคล้อง
อือหือ อ่าใช่
นะ เอ่อทั้งนี้เองคาดการณ์นะครับในส่วนของการประชุมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพช่วงเดือนกรกฎาคม เครดิตสวิสก็มองว่าน่าจะมีการเสนอให้ลดค่า เอฟ ที ลงต่อเนื่องนะครับสำหรับงวดระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคม
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เองจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะอาจจะมาช่วยลดกระแสความร้อนแรง ของประเด็นเรื่องค่าไฟแพง
<laughs> อ่า
คุณสุภชัยครับ
ครับนะครับอันนี้ก็เป็นมุมที่น่าสนใจครับไอ้มุมแรกที่ผมเพิ่มเติมที่คุณมาพูดถึงที่กรณีของเครดิตสวิสที่เขาระบุว่าไอ้ PPA เนี่ยมันเป็นพันธสัญญาที่ รัฐเองกระทำกับเอกชนนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าตัว PPA ของในส่วนของโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่หรือว่าตัวของโครงการโรงไฟฟ้าพวกประเภท ไอ พี พี เนี่ยมันมีการยื่นประมูลนะ ถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านี้ฮะมันมีการประมูล
อืม
ห้าพัน ห้าพัน กว่าเมกนะฮะใน ประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะตอนนั้นเนี่ยมันมีการประมูลกันแล้วก็มีเอกชนเข้ามาร่วมประมูลแล้วก็มีบริษัทลูกของ อี แก ที นั่นก็คือ เอ็กโก กับราชกรุ๊ปเข้าประมูลด้วยนะในสมัยนั้นนะถ้าย้อนความกันกลับไปนะครับแล้วก็มันก็คือแข่งกันที่ค่าไฟที่เอกชนจะขายให้กับ
อืม
อี แก ที ใครขายได้ถูกกว่าคนนั้นก็ชนะไป แล้วก็ถ้าย้อนไปเมื่อสักสิบปีที่แล้วนะคงจำกันได้ว่าก็บริษัทลูกของ อี แก ที ทั้งสองบริษัทก็คือ เอ็กโก กับราชกรุ๊ปก็เสนอในราคาที่สูงกว่าเอกชนที่ได้สัมปทานในแง่ของหรือว่าได้สัญญา ห้าพัน กว่าเมกะวัตต์ไปก่อนหน้านั้นเองนะครับ
อืม
ต่างกันเยอะด้วยนะต่างกันประมาณสักผมถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณสักห้าสิบตังค์ต่อหน่วยเลยนะในแง่ของราคาค่าไฟที่มีการนำเสนอกันนะครับ
อืม พร้อมกันนี้เองทาง Creditsuisse ก็มองนะครับว่าในส่วนของกระแส ต่อต้านเรื่องค่าไฟแพง
ครับ <chuckles> ครับ
นะฮะ หรือว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้เนี่ยก็จะถูกชะล้างนะฮะหรือว่าบรรเทา
ครับ
ด้วยต้นทุนก๊าซที่มีแนวโน้มจะปรับตัวลดลงในอนาคต
อืม
อันนี้คือ on top จากการที่คาดการณ์ว่ากกพ
ครับ
นะฮะจะลดค่า เอฟ ที ลงอีก
อา
นะแต่ก็ต้องถือว่าเป็นสองสิ่งที่มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่คือถ้าต้นทุนก๊าซ
ๆ ครับ
ปรับลดลงกกพก็สามารถที่จะปรับลดค่าเอฟ
อือฮึ อืม
ที ลงได้
อา ใช่ครับ
นะฮะ ในส่วนของ น <clears throat> โยบายด้านพลังงาน
ครับ
เครดิตสวิสมองว่าประเทศไทยเองนั้นจะมีการผลักดันในส่วนของการเพิ่มกำลังการผลิตจากพลังงานสะอาดนะครับหรือว่าพลังงานทดแทนเนี่ย
อือฮึ ครับ
เข้ามาเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
นั้นถ้าฟังดูดีๆนะ
ครับ
ทั้งหมดตรงนี้มันมีเอ่อต้องจริงๆจะว่าไปแล้วมันคือประเด็นเดียวกัน
อือฮึ
ไม่ว่าจะกระแสที่เกิดขึ้น
ครับ
นะฮะหรือสิ่งที่เครดิตสวิสนั้นได้ออกมาประเมิน
อือฮึ อือฮึ
มันเป็นเรื่องเดียวกันแต่พูดคนละมุม
อา พูดคนละมุม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ฝั่งของกระแสที่มันเกี่ยวกับความเดือดร้อนของประชาชน
อือฮึ
อย่างที่เราคุยกันมาตลอด สาม สี่ ห้า วันที่ผ่านมานะฮะว่ามันร้อนแรงแล้วมันดีกรีเนี่ยมันทวีความรุนแรงมากขึ้น
ครับ อือฮึ
มันก็เนื่องด้วยเพราะว่าประจวบเหมาะกับไทม์ไลน์การเลือกตั้ง
อา
นะซึ่งขณะนี้พรรคการเมืองก็ต่างหาเสียงกัน
ครับ
แน่นอนประเด็นที่จะนำมาหาเสียงได้ดีที่สุด
อือฮึ
มันก็ต้องเป็นประเด็นที่ประชาชน
ครับ
รู้สึกว่ากำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ณขณะนี้
อา เออ ๆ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  เอามาเป็นธีมในการหาเสียง
ถูกไหมฮะ
เออ ๆ ใช่ ๆ <chuckles> มาเป็นธีมหาเสียงนะครับ <chuckles>
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคุณสุภชัย
ครับ
เอ่อเช่นการประมูลพลังงานทดแทนรอบที่ผ่านมา ห้าพันสองร้อย กว่าเมกะวัตต์
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวจะมีการประมูลเพิ่มเติมอีก สามพัน กว่าเมกะวัตต์
อา ใช่
นะฮะหลังจากนี้ที่เป็นพลังงานทดแทนทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซลาร์ฟาร์ม
อือฮึ
wind farm โซลาร์พ่วงแบต
อาใช่
นะฮะพลังงานน้ำรอบนี้ยังไม่มีเนาะ
ยัง ยังไม่มียังไม่มี
พอน้ำนี่มีเซ็นเพิ่มไปแล้วก่อนหน้านี้
อาใช่ ครับ
จะมีในส่วนของชีวมวล
อา
ชีวภาพ
อา
มีขยะ
อา มีขยะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้มันก็เป็นประเด็นอยู่นะฮะในลักษณะที่ว่าในเมื่อปริมาณไฟสำรองของประเทศไทยมันมีเยอะอยู่แล้ว
อือฮึๆ
ทำไมจะต้องประมูลเพิ่ม
อืม
ทำไมต้องเปิดประมูลเพิ่ม
ครับอา
นะฮะ อ่าแต่ก็ทีนี้มันต้องย้อนกลับมาถามไง
อา
ว่าเราจะกำหนดทิศทางประเทศอย่างไร
อือ ๆ ๆ
คือถ้าเราจะมุ่งไปตามสากลโลก
ครับ
มุ่งไปตามประชาคมโลก
อือฮึ
นั่นคือต้องเริ่มทยอย <coughs> ทดแทนกำลังการผลิตไฟฟ้านะฮะด้วยพลังงานสะอาดก็คือเอามาทดแทนพลังงานแบบดั้งเดิม
อืม อาใช่
นะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกโรงน้ำมันดีเซล
อือฮึ
นะฮะจะเป็นพวกโรงก๊าซ
ครับ
โรงถ่านหิน
อา
นะฮะแนวโน้มทิศทางของประชาคมโลกเขาก็จะมีการทดแทนไอ้กำลังการผลิตจากพลังงานแบบดั้งเดิมเนี่ย
อือฮึ
ด้วยกำลังการผลิตที่มาจากพลังงานสะอาด
อื
นะฮะงั้นถามว่าถ้าไม่เริ่มทำวันนี้
ม ครับ อือฮึ
แล้วมันจะทันตามที่เราได้ไปตกลงตามเงื่อนไขกับประชาคมโลกเขาหรือเปล่า
อ๋อ เออ ๆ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  เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเพิ่มขึ้นมา ในแง่ของทดแทนพลังงานทดแทนที่มากขึ้น
ถูกต้อง นะฮะแล้วมันก็จะสอดคล้องกับที่หนึ่งประเด็นที่เราเคยพูดถึงกันไปว่า
ครับ ครับ
ไอ้โรงก๊าซเนี่ยที่เป็น เอส พี พี
ครับ
นะฮะขณะนี้ก็ทยอยเป็นล็อตใหม่แล้วนะคือเป็น replacement
อือฮึ ครับ
ไอ้ล็อตเดิมที่เคยขายกฟผเก้าสิบเมก
อือฮึ
ก็เหลือขายกฟผแค่สามสิบเมก
อ่าอ่าอ่าใช่
ใช่ไหมก็ลดสัดส่วนของ เอส พี พี ลง
ครับ
นะฮะแล้วก็เพิ่มพลังงานทดแทนเข้าไป
อ๋อแล้วมีอีกจุดที่น่าสนใจคือไอ้พลังงานทดแทนชุดเดิมคุณว่าคุณจำได้โซลาร์ฟาร์มชุดแรกของประเทศไทยเนี่ยมันเริ่มทยอยหมดอายุลงแล้วนะ
อืม พวก adder แปดบาทใช่ไหม
อ่า adder แปดบาทเริ่มทยอยหมดอายุลงแล้วหลายๆโครงการนะโดยเฉพาะของในกลุ่มของ
อืม
เอส พี ซี จี เนี่ยเริ่มหายไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
เริ่มลดเขาเรียกหมดสัญญาไปเรื่อยๆแล้วนั่นเอง
เอส พี ซี จี ด้วยอีเอ
ครับ
ด้วย
อ่าใช่ใช่นะก็เริ่มลดลงไปแล้วนะครับนะฮะ
อืมก็ถ้า adder ทยอยหมดอายุลง
อือหือ
นั่นเองก็หมายถึงไอ้ค่าไฟพิเศษ
ครับ
ที่ต้องออกต้องถูกนำมาถัวเฉลี่ย
ครับ
ลงในบิลค่าไฟของแต่ละคนในแต่ละเดือนเนี่ย
อือหือ
อ่ะไอ้ adder ส่วนนี้ก็จะหายไป
อ่าก็จะหายไป
กลายมาเป็นค่าไฟปกติแทน
อ่าใช่ก็ตกประมาณสักสองบาทกว่าๆสามบาทกว่าไม่เกินนั้นจากเดิมแปดบาทนะ
อืม ถ้าประหยัดพวกรุ่นแปดบาทไปได้นี่ผมว่าน่าจะประหยัดไปเยอะนะ
<laughs> เออใช่ใช่
งั้นมองภาพไปข้างหน้าเนี่ย
ครับ
คือผมว่าไอ้เรื่องปัญหาค่าไฟแพงมันคงจะไม่อยู่กับเรานานสักเท่าไหร่หรอก
อืมอืมอืม
นะมันจะมีอย่างที่คุณสุภชัยพูดถึง adder ทยอยหมดอายุใช่ไหมครับ
ครับ อ่าใช่
แนวโน้มทิศทางของก๊าซราคา แอล เอ็น จี
ใช่
ในตลาดโลกก็มีโอกาสจะปรับตัวลดลง
ครับ
นะฮะการผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย
อืม
แหล่งใหญ่คือเอราวัณ
ครับ
ก็จะสามารถผลิตได้มากขึ้น
อืม
นะฮะตามเงื่อนไขของเวลา
ครับ
คือแม้มันจะล่าช้ามาแล้วแหละแต่หลังจากนี้มันก็จะผลิตได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
เพราะสุดท้ายมันต้องไปถึงจุดออปติมัมที่แปดร้อย
อืม
ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
อ่าใช่ครับ
นะฮะ ก็จะมีอยู่ สามสี่ ประเด็นหลักๆเหล่านี้นะฮะที่จะนำไปสู่การปรับลดค่า เอฟ ที ในอนาคตด้วย
อืมนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วก็ไอ้จุดที่น่าสนใจที่เครดิตสวิสเขาระบุเลยเขาบอกว่าไอ้ที่ผ่านมาก็พูดกันมาตลอดแล้วฮะ การแก้ไข PPA ทุกรัฐบาลนะก่อนการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยพูดกันตลอดแต่สุดท้ายมาพอหลังเลือกตั้งปุ๊บหายไปเลย
อืม
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับ
คือไอการแก้ไข PPA เนี่ยนะคุณสุภชัยฮะมันถ้าในเชิงทฤษฎีเนี่ย
ครับ อือหือ
เอาละมัน มันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำได้
อ่า
ใช่ไหมฮะถ้าจะไปลดการรับซื้อไฟมันก็ต้องแก้ไข
ครับ
PPA เพราะ PPA มันออกมาแล้ว
เออใช่
นะแต่ทีนี้ในทางปฏิบัติเนี่ย คำถามคือมันทำได้จริงหรือเปล่า
อืม
ทำไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ว่าจะต้องมีการเอาภาษีประชาชนไปจ่ายค่าโง่ในอนาคตหรือ
อืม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 เออ
ไอ้ค่าโง่นี่เห็นกันมานักต่อนักแล้วนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
จะค่าโง่ทางด่วน
ครับ
ค่าโง่ ค่าโง่ เอ่อ
อ่า
บ่อพักน้ำ
เออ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 
นะฮะบ่อบำบัดน้ำมันมีค่าโง่สารพัดค่าโง่เดี๋ยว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 มันจะมีค่าโง่เหมืองทองเงี้ย
ครับ ใช่ อ่าอ่าอ่า และอนาคตค่าโอค่าโง่ PPA หรือเปล่า
ถ้ามีค่าโง่
เหมือน
PPA ด้วยเนี่ย
โอ้โห
ถามว่าหากเกิดขึ้นจริงแปลกใจไหมไม่แปลกใจหรอก
อืมอืมเออเออเออ
นะฮะแต่ถามว่าแล้วทำไมเราต้องไปถึงจุดจุดนั้นนะ
ครับ อ่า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 ใช่และที่สำคัญค่าโง่ค่าไฟเนี่ยมันรุนแรงกว่าค่าโง่ทางด่วนอีกนะ
อืม
เพราะทางด่วนนะมันเฉพาะคนที่ที่ผลกระทบคือคนที่ขึ้นทางด่วน
ครับ
แต่ค่าไฟมันทุกคนนะ
อืม
ที่ต้องใช้ไฟมันกว้างกว่านะ
นั่นน่ะสิฮะ
เออ
อ้าวก็ไม่รู้นะครับ
ครับ
ผมว่ามันก็ได้ ใช้เป็นทฤษฎีในการหาเสียงเป็นทฤษฎีเอามาขาย
อ่า อ่า
อ่าเอามาขายเพื่อการหาเสียง
อ่า ใช่ใช่
แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย
อือหือ
ผมไม่แน่ใจนักว่าจะมีใครหน้าไหนสามารถทำได้
อือหือ
สัญญามันก็คือสัญญา
อ่า
ถ้าจะละเมิดก็ต้องมีการฟ้องร้องกัน
อ่าเออเออนั่นน่ะสินั่นน่ะครับ
ถูกไหมฮะและอย่างที่พูดคุยกันไปเมื่อวานว่าเอกชนที่รัฐเขาจ้างผลิตไฟเนี่ย
อือหือ
ก็กู้เงินแบงก์กันมาคือโรงโรงหนึ่งสร้างกันเป็นหมื่นล้าน
อืมใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันดับแรกที่ไม่ยอมเลยเนี่ยผมว่าแบงก์
อือหือ เออใช่ใช่
เพราะแบงก์ก็ปล่อยกู้มาแล้วก็ปล่อยกู้มาตาม
อือหือ
ระดับความเสี่ยงซึ่งระดับความเสี่ยง
อือหือ
มันก็มี PPA เป็นตัวชี้วัด
อ่าใช่
คือ PPA เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความเสี่ยง
อือหือ
ในขณะเดียวกันมันบ่งบอกถึงความสามารถในการสร้างรายได้เพื่อนำมาชำระคืนหนี้
อืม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 
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข
ครับ
การรับซื้อไฟ
อือหือ
นะฮะหรือว่าตัวสัญญาซื้อขายไฟฟ้า
ครับ
ระหว่างรัฐกับเอกชนรายนั้นๆเนี่ย
ครับ
แบงก์ก็ต้องประเมินใหม่
ครับ
นะฮะมันก็อาจจะต้องมีการเรียกหลักประกันเพิ่ม อาจจะมีการคิดดอกเบี้ยเพิ่ม
อืม ครับ
อ่าทีนี้มันก็จะเป็นทอดนะฮะ
อือหือ
แบงก์อาจจะ call default
อืม
เอกชนก่อน
ครับ
เอกชนก็มาฟ้องรัฐ
เออเออเออ
อ่ามาฟ้องไล่เบี้ยเอากับรัฐ
อ่าฮะ
นะซึ่งไอ้ลักษณะเนี้ย
ครับ
ผมว่ามันวุ่นวายนะ หาเสียงก็เอากันแต่
<laughs>
พอดีพอดีเอาให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงหรือว่าสิ่งที่สามารถกระทำได้
อืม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 เออแต่ช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเอาไว้ก่อนใช่ไหมอะไรก็เอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อนออกมาเยอะเลย
หลายพรรคนะ ตอนนี้ยิ่งค่าไฟเนี่ยที่เห็น
โอ้โหเออ
เล่นแรงที่สุดเนี่ย
อ่าฮะ <laughs>
พรรคทอทหาร
โอ้พักต่อทหาร
มีแม่ทัพหญิง
อ่าอ๋อ
คือแม่ทัพหญิงคนนี้อย่าให้พูดถึงนะสมัยก่อน
<laughs>
ก็เคยเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทที่มาสร้างสตอรี่มาขายฝัน ในการจะเข้าไปทำโรงไฟฟ้าในสหภาพเมียนมา
อืม อ๋อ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 ครับ
นะ มาขายฝันขายสตอรี่จะทำหลายร้อยเมกะวัตต์ปรากฏว่าเอาเข้าจริง
อือหือ
ทำได้แค่ สี่ห้า เมกะวัตต์
โอ้ย
ขายได้แค่ สองสาม เมกะวัตต์
โอ้โห <chuckles>
จากที่มาโฆษณาชวนเชื่อกันว่าจะทำหลายร้อยเมกะวัตต์ในพื้นที่ที่เขาก็หมายมั่นปั้นมือจะให้เป็นเขตเศรษฐกิจ
อืม อืมอืม
ของสหภาพเมียนมา
อืมอืมอืม
แม่ทัพหญิงของพรรคทอทหารเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่ ประเด็นนี้ประเด็นเดียวนะ
ครับ
ในอดีตที่เคยมาสร้างผลงานชิ้นโบดำฝากเอาไว้ให้กับตลาดหุ้นเนี่ย
อืม ครับ
ยังมีอีกหุ้นอีกหลายตัวที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
<laughs> อ่าอ่า
นะแต่ละตัวแสบๆทั้งนั้น
อ่าอ่าอ่าโอ้ได้มีหุ้นนอกเหนือจากพลังงานมีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเงินด้วยใช่ไหม
เป็นแม่ทัพหญิงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้คุ้มกะลาหัวให้กับใครหลายต่อหลายคนในวงการตลาดทุนและแต่ละตัวบอกเลยแสบๆทั้งนั้น
แสบๆทั้งนั้น
นะ
<laughs> ครับ
เอาว่ากันไป
ครับ